อ่า สวัสดีครับ ร้าน B_racing นะครับผม อยู่นนทบุรี ซอยเรวดีหกสิบสาม วันนี้เป็นปาร์ตี้ของ Giorno ครับ
ไม่ใช่ก็เลิกซ่อมรถป๊อปแล้วแต่ไม่ได้บอกว่าเลิกซ่อม Giorno
อ๋อ คือ
ไปบอกว่าเลิกซ่อมรถป๊อปไง
เลิก พอเราพอเราบอกว่าเลิกซ่อมรถป๊อปนะครับ ลูกค้าเขาไม่เอารถป๊อปมาให้ซ่อมครับเขาเอา Giorno มาให้ซ่อมครับ วันนี้เป็น Giorno สามคันครับ พิเศษสุดๆ คือมันมันเป็นวัน Giorno Day หรือยังไง คือปกติที่ร้านจะมี Z อง แซด เอ็กซ์ หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ได้ง่ายครับ มาโดยไม่ได้นัดหมายครับสามคัน หน้าตา อ่า เดี๋ยวอนุญาตให้น้องเขาเดินผ่านหน้ากล้องก่อนนะครับผม อ่า น้องขอบคุณมากครับที่เดินผ่านหน้ากล้องครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หันมามองค้อนนิดนึง เดี๋ยวอาจจะมีในใจอะนะ อะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่มีอะไรให้ทำเยอะครับ ฟิตเครื่องไล่ข้างทั่วไปอะไรประมาณนี้
เอามาจอดเรียงสามคันน่าจะสวยรถดี
เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปนิ่งหน่อยไง อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ คันนี้เสร็จแล้ว ฟิตเครื่องไล่ข้าง คันนี้ อ้าว ก็เห็นบอกว่าคันนี้หนักหนักกว่าคันนั้น
มัน
คันนี้ก็ขี่มาได้นะครับ
ก็ได้ทั้งคู่แหละ
ทั้งหมดนี่คือรถที่ขี่มาได้ แล้วเอามาซ่อมทำใหม่
สภาพมันคล้ายๆกันนะ
อ่ะจริงเหรอ
เออจะซื้อมาพร้อมกันแล้วก็ สภาพรถ
ยางยางขอบขาวเนี่ย อ๋อ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนยางเนาะคันนี้
ไม่ไม่ได้เป็นยางมันเป็นยางรองเฉย
อ๋อ แสดงว่ามีอีกคันนึง
คันที่หลัง
ใช่ไหมครับ ที่บอกว่าหนักอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่คันที่เปลี่ยนยางใช่ไหม
ก็นี่คันเนี้ยคันเนี้ยที่หนัก
ๆคันนี้แหละ
เหรอครับ เอาเหรอ นี่เปลี่ยนยางมาแล้ว
ยังไม่เปลี่ยน
ยางเดี๋ยวจะให้ให้เปลี่ยนยาง ดอกมันไม่ค่อยมีแล้ว
อันนี้มันยางติดรถมาแต่ว่า
โอ้ย ยางยังหนาอยู่เลย
นี่เหรอ
อ่ะ ยาง ยางอย่างนี้ยังถือว่า
ถือว่าโอเคใช่ป่ะ
โอเค
ไม่เป็นไร
ไม่ ไม่มีอะไร แล้วก็
ภาพแตกสภาพ
ขอบคุณช่างอ้วนที่เดินผ่านหน้ากล้องด้วย ขอบคุณมาก
ผมไปแล้ว
แหม ไอ้ ไอ้ยางขอบขาวเนี่ยครับ คือ เรียกว่าอะไรอ่ะ
ยางรองเฉยๆ
ถ้า ถ้าเกิดเปลี่ยนยาง ยางขอบขาวจะใส่ไปอีกรอบไม่ได้ ใส่ยากมาก แล้วพอตอน พอตอนเอาออกเนี่ย เขาจะต้องงัดออก พองัดปั๊บเนี่ยเขาจะย้วย เพราะงั้นถ้าเกิดยังอยากได้ขอบขาวอยู่ อย่าเพิ่งเปลี่ยนยาง ไม่ ไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องเปลี่ยน
ใช้ได้นาน
ใช่ครับถ้ายางยังไม่แตก
ได้อยู่
อันนี้มัน มันเป็นอันนี้นะ อันนี้มันเป็นอันนี้แล้วด้วย อ่า
อย่าเปลี่ยนปุ๊บอ่ะ
เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นไม่มียางใน คือดี ก็เหมือนยางรถเก๋งแล้ว อันนี้ไม่ อันนี้ไม่มียางใน คืออย่างเดียวเลยคือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เติมลมอย่างเดียวอย่าให้แบน ถ้าแบนคือจะออกข้าง แล้วนานๆไปเดี๋ยวยางแก้มเขาจะเสีย อะไรประมาณนี้ครับ
ตัวยางมันจะ
ถ้ายางหลังอะน่าเปลี่ยนกว่าครับ ยางหลังไม่มีดอก
นับเปลี่ยนก็เปลี่ยนคู่ไปเลยเนี่ย
ก็เก็บล้อหน้าไว้ก่อนไงให้มันขาวๆ
ก็ไม่เป็นไรเพราะนั่นแล้ว
ขาวๆนี่แพงนะครับ คู่หกร้อยกว่าบาทนะ แล้วมันพอออกไปแล้วเนี่ย ทิ้งรู้สึกเสียดายมากเลย
เดินก็ได้เอา
คนของอะไรอ่ะคนถอดออกไปแล้ว
ผม
เปลี่ยนไปแล้วรอบ
เออ เห็นไหม มัน มันใส่ยากครับ ใส่ยาก ถอดใส่ยาก อะไรประมาณนี้
ตามช่างก็ได้เปลี่ยน
แต่คันนี้สีสวยกว่านะ แต่คันนี้ดูรอยน้อยกว่า
นี่โอ้โหพี่ข้างหน้ามัน
เอาเหรอมีเหมือนกันนะครับ
ไปอยู่กับแฟน
ไอ้ไอ้
ไอ้ไม่ไอ้เหล็กเหล็กมันขูดอะเหล็กไอ้เนี่ยมัน
อืม
มันหลุดไง
ขูดเหล็กไอ้ตะกร้าไอ้ตะกร้ามัน
น็อตมันหลุด
คือตะกร้ามันไม่ใช่ของมันไงแล้ว
ใช่
เนี่ยพอพอใส่มันเข้าไปนะไฟหน้าก็จะมีเพื่ออะไรดีกว่ามันสองตะกร้า มันโผล่มาหน่อยเดียวครับตรงเนี้ย คือเนี่ยอันนี้คือนี่ผมทำเต็มที่นะเมื่อคืนดูคลิปแล้วใช่ไหมครับ คือสุดสุดสุดความสามารถจริงๆ
นี่นี่เหมือนกัน
ผมใส่เรียบร้อยผมไปขี่มารอบนึงตกหลุมมันก็ยังหล่นอีกคราวนี้ก็เลย
อันนี้น่าจะต้องทำ
เจอผมยึดน็อตเลย
เอออย่างเงี้ยดี
เหมือนกัน
อันนี้เหมือนกัน ไปดึงมา
ไอ้นี่ก็พยักหน้าเหมือนกันเหรอ
ใช่
เออมันชอบพยักหน้านะรุ่นนี้นะอันนั้นนะผมยึดข้างในไปแล้วนะน็อตอ่ะก็ยังไม่นั่น
เวลา
อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูหน่อยนะครับพอดีว่าถ่ายคลิปด้วยอยากให้ลูกค้าดูว่า ลูกค้ารับรู้แล้ว มันสตาร์ทติดหรือเปล่าอ้าวเออนะถ้าเกิดไม่ติดทำไงอะเสียฟอร์มเลยนะไม่ได้ตัดต่อเลยนะ เออไม่ต้องบิดคันเร่งนะครับ เนี่ยครับนี่คือ อย่างเงี้ยอย่าเพิ่งบิดคันเร่งแล้วก็ต้องรอสักประมาณนาทีนึงอะครึ่งนาทีแล้วค่อยแล้วค่อยเบิ้ลไล่รอบหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดพอติดชึ่งปั๊บไปเลยเนี่ยพอมันวบวบอ่าวูบดับเนี่ยคราวนี้คืออีกสิบทีเลยกว่าจะติดน้ำมันท่วมเลย นี่คือจอดตั้งแต่เย็นนะครับตั้งแต่เที่ยงไม่ได้ติดเครื่องก็ติดเครื่องง่ายไหมก็ประมาณนี้ครับ
เขาจอด
อันนี้ขี่ได้แล้วเราขี่เล่นดูก็ได้ครับ
ถ้าไม่ใช้สองสามวันแล้ว
ก็ได้ก็จะก็จะสตาร์ทแบบนี้แหละคือกดสตาร์ทไม่ต้องกดสตาร์ทไม่ต้องบิดคันเร่ง
ไม่ถ้าไม่ใช้สองสามวันจะยากยาก
ไม่ยากครับเป็นเดือนก็ได้แต่แค่ว่าสตาร์ทต้องห้ามบิดคันเร่งในทีแรก
อ๋อสตาร์ทมันไม่ใช่ไม่กดเลย
กดกดบีบเบรกแล้วกดอย่างเดียวเลยห้ามมือไปถ้าเกิดอย่างนี้เมื่อไหร่นะอีกสิบทีเลย
รอ
เพราะว่าน้ำมันเขาท่วมคือเขาเป็นรถโบราณเขาไม่หัวฉีด เหมือนกับคนแก่ครับเพิ่งตื่นมาจะให้ลุกขึ้นวิ่งเลยเงี้ยเขาก็วิ่งไม่ไหวเขาให้เขานั่งพักแป๊บนึงก่อนเขาก็ค่อยไปวิ่งได้
เบา
ลองขี่เล่นได้นะครับเสร็จแล้วก็พอดีลูกค้ารับคันนี้ครับแล้วก็เอาคันนี้มาซ่อมต่อ ตกลงว่าร้านเราไม่ซ่อมรถป๊อปนะ เราซ่อม Giorno
ก็ไปบอกสิเราไม่ซ่อมรถป๊อปแล้วช่วง
อ๋อ เออแต่อย่างนี้มันจบงานง่ายกว่าครับคันที่บ้าๆบอหรือทั้งเครื่องพอสลับไปสลับมาเนี่ยปวดหัวมาก
ขับได้แหละแต่แค่อยากให้เช็คเช็คข้าง
ได้ครับโอเคครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันจบไลฟ์แค่นี้แหละ <laughs> ก็ว่ากัน